สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง momocn ของเรานั่นเอง วันนี้เรามาอยู่ในเกม Cookie Run Kingdom เรามีตัวใหม่เข้า ก็คือตัวที่ชื่อว่า Cookie Silent Salt ซึ่งเป็นระดับบีดน่าจะมาคู่กับเซนลิลลี่นะ ใช่ไหม แต่ครึ่งหลังเซนลิลลี่น่าจะเข้า เรามาดูวิดีโอเปิดตัวเขากันเลยดีกว่า เอ้า ไม่ยังคิดว่าจะมีแบบวิดีโอเปิดตัวอะไร ไม่มีเลย ไม่มีเลยแค่นี้โถยเราเริ่มกันที่ 6,000 แสงแห่งความเงียบงันอันทรงพลังโอ้ชื่ออย่างยาวเราดูว่าเราจะได้เท่าไหร่ 6,000 น่าจะโอ้ยน้อยแล้วนะ ลองดูก่อน ไป 10 ครั้งแรก ตาหวานไหม โอเค ขออนุญาตข้าม
อืม
อันนี้ <coughs> อันนี้คือ 10 ครั้งแรก ครั้งต่อไป เฮ้ย ตาหวานชัวร์แล้วเราจะได้อะไร หนึ่งตัว ได้เลยไหม ได้เลยเถอะ อยากได้เลย อยากได้เร็วๆอ่ะ ตัวแรก ยัง มาแล้ว โอ๊ย ไม่ได้ ฮะ โอ้ นินจา What the fuck จบแล้วเราเฮ้ยจะหมดแล้วนะ ต่อไป ตาหวานนะ ตาหวานหนึ่งตัวเองเฮ้ย ตกใจหมด มาแล้ว เฮ้ย ฮะ เขามาถึงเซนลิลลี่แล้ว เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ ไม่เอาดิ โอ้จบแล้วหมดความหวังนั่งน้ำตาลิน จบอันเนี้ยแบบไม่ต้องลุ้น คือไม่มีแม้แต่เศษเลย ไม่เลยเหรอ จะไม่เลยเหรอ อุ๊ย ตาหวาน หนึ่งตัว ขอให้ได้ ได้เถอะ ได้ เรายังไม่ใช่ผู้ถูกเลือกเหรอ โอ้โฮ มันตันแล้ว เห็นไหม ไม่สมควรมานะ มันตันแล้ว โอ้โฮ มีแต่เกลือ ครั้งสุดท้าย อืม ตาหวานหรือเปล่า ก็หวานอยู่ หนึ่งตัว ออกเลยได้ไหมอะ เรากดตู้ผิดเปล่า ไม่ แล้ว เศษก็ไม่คิดจะมาหรอก ก็ไม่ได้อะ เคเหรอ โอ้โฮ ตัวยังเก่า ก็ตันแล้ว ก็เห็นไหมว่ามันตันแล้ว ไม่ เรามีอะไรไหม ออกมาเดี๋ยวนี้ ไม่นะ ครั้งสุดท้าย อุ๊ย ออกไหมเนี่ย หนึ่งตัว อุ๊ย คิดว่าออกเลย ไม่แล้ว มาแล้ว ทุกคนมาแล้ว อุ๊ย ผิดหวัง น้อยเกิน เฮ้ย มาตู้ถูกเปล่าเนี่ย เฮ้ย อย่าทำกันอย่างงี้ แล้วเราจะ แล้วมันไม่ออกเลยไง อุ้ยมันเป็นไปได้ยังไง ทำไมออกยากอะ เรากลับมาสุ่มอันนี้ดีกว่า เผื่อออกมีอัตราตรงนี้ป่ะ ไม่มีด้วย แม้แต่ตัวอีพิกก็ไม่ออก
อืม
ก็อย่าทำกันอย่างนั้น มันอย่างนั้นแหละ โอ้โห สุ่มไม่หมดเลย ชื่อเอมิเรตใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเราไม่ได้เลยเหรอ คงต้องรอติดตามกันในคลิปต่อไป ว่า เราจะได้ไหมเนี่ยไอ้บีด คลิปนี้ ก็น่าจะต้อง ลาจากกันเพียงเท่านี้ ไว้เจอกัน part หน้าครับทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยครับ บ๊ายบาย